ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้าน Siamrshop ร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรท 5 แบบ ID Pass เรทสูงสุด 7.5 เปิดบริการ 24 ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ RPGshop ร้านเติม Robux เรท 6 เติมขั้นต่ำ1บาท รายละเอียดดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ FestZa Shop ร้านเติม Robux เรท 6 เติมขั้นต่ำ1บาทเท่านั้น ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นะครับ วันนี้เราอยู่เกม รอชื่อเกม Loomian Legacy นั่นเองโหสวยสวย กับภาค The Veil of Shadow ไม่รู้เป็นชื่อภาคหรือเป็นอะไรนะ เกมนี้จะเป็นเกมคล้ายๆกับเกม <laughs> เกมออกเอามอนมาตีกันอะไรพวกเนี้ยเป็น turn ซึ่ง interface มันจะคุ้นๆนิดนึงนะจ๊ะ มิติสทาวเฮ้ยมี cutscene Lab Loomian of Rolia ฮ่ามีแลบด้วย มีน้ำตกสวยงาม มีสะพาน มีคนกำลังวิ่งจู๊กันอยู่ ตรงนี้ และคนที่ทำมอเตอร์ไหม้เขาต้องซ่อมเครื่องเพื่อหนีฆาตกรออกไปให้ได้ ไม่ใช่นะพูดเล่น โอ้ในวันนี้ครับเป็นหน้าฝนนะ ฝนตก มีก้อนเมฆบินมาแล้ว ฝนก็ตกเลย เร็วจัด โห เฮ้ย เขาหนีเข้าไปในถ้ำ ดูมีภาษาโบราณนะแบบเอ้ยเอ้ยไหนไหนไหน ใบหวย fascinating อันนี้เป็นพยากรณ์ข่าวว่ามีคำเตือนฝนตกอะไรพวกนี้ มีพายุได้ อ๋อ มีพายุปรากฏขึ้นจากที่ไหนก็ไม่รู้ ในประมาณตะวันออกเฉียงใต้ของโรเลีย นักอุกกาบาต <laughs> ไม่ใช่ ก็คือแบบมีสภาพอากาศที่ พิศวงงงงวย ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ซึ่งตอนนี้เขากำลังสืบกันอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น อันนี้พี่อาจจะแปลข้ามข้ามผ่านๆนิดนึงนะ พี่ขออภัยด้วย เพราะว่าพี่อาจจะไม่ค่อยเก่งอังกฤษมาก ก็คือให้คอยติดตามข่าว เรื่อยๆ แล้วคอยติดตามทุกวัน To stay up to date อ๋อหมายถึงว่าให้ตามข่าวเรื่อยๆ everything happening จะได้รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ประมาณนั้น เริ่มเรื่องมาก็คือมีพายุ ทุกอย่างเกิดจากพายุปริศนานั่นเองนะจ๊ะ เกมนี้จะเป็นเกมที่หมุนมุมกล้องไม่ได้ หรือจะหมุนได้ แต่เราอยู่ในห้องเราเลยหมุนไม่ได้ ซึ่งห้องมีความสวยงามมาก เฮ้ย honey honey นี่คือไม่รู้เรียกลูกหรือเรียกแฟน ช่วยลงมาข้างล่างหน่อยได้ไหม ได้ครัช ลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว รู้สึก น่าจะเป็นคุณแม่ ทำไมโมเดลคุณแม่กับโมเดลลูกช่างเป็นโมเดล <laughs> คนละโมเดลกัน แม่เป็นคนสมจริงนะลูกเป็นตัวเหลี่ยม บอกเลยลูกนั้นเหลี่ยมซิกมาก พ่อเธอเรียกมาสักพักหนึ่งแล้วนะ เขาอยู่ที่ dig site ก็คือเหมือนกับเป็นแบบที่เอาไว้ขุดอะเหมือนเหมืองอะไรพวกนี้ เมื่อมีพายุมา เขาบอกอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมากที่เกิดขึ้น กับแท่งหิน stone tablet แสดงว่าผู้ชายคนเมื่อกี้น่าจะเป็นพ่อเรา stone tablet เหมือนกับเป็นแผ่นศิลาแผ่นหินอะไรพวกเนี้ย ที่เขากำลังศึกษาอยู่ <laughs> ประโยคมาไม่ครบ อยากจะให้ดูล่ะ เดี๋ยวผมไปดูก็ได้มา อ๋อ เขาบอกว่า ฉันเห็นว่าเธอได้ลอง Lumi Watch Lumi Watch น่าจะเป็นเห็นไหมไอ้เข็มกลัดตรงซ้ายมือเราอ่ะมันจะมีเข็ม ไม่เข็มกลัดเขาเรียกอะไรอ่ะ นาฬิกาข้อมือLumi Watch ให้ติดตั้งให้เรียบร้อย จากนั้นก็กดปุ่มนะ อย่างนี้นะกดแล้วมี interface ขึ้นมา มีการ loading loading <laughs> แล้วสมจริงมากเลย พี่อาจจะปิดเสียงในเกมไว้นะครับ เผื่อว่ามันติดลิขสิทธิ์หรืออะไรนะ ให้ใส่ชื่อเหรอ ชื่ออะไรดีอ่ะ ชื่อไทยได้ไหม มันใส่ชื่อไทยได้ไหมปอ
น่าจะได้แล้วพี่มาเล่นก่อนที่มันจะใส่ชื่อไทยได้
พี่กลัวพิมพ์แล้วชื่อมันออกสี่เหลี่ยมอะ สวัสดีเราชื่ออะไร
มาเปลี่ยนชื่อได้พี่มาเปลี่ยนชื่อทีหลังได้
ซิล Welcome ซิล ซิลอะไร <laughs> ซิลเฉยๆได้ไหม Enter ซิลใช่ไหม ใช่ yes เราคือซิลเฉยๆเอง โห มี โรเลีย ID เฮ้ย มีหน้าพี่ขึ้นด้วย ID 82 ไม่ทันแล้วรีบหุบหนังสือจังเลย ฉันจะสอนการใช้ Lumi Watch ทีหลังนะ แต่ตอนนี้ฉันต้องไปก่อน ฉันต้องไปเช็คลูเมียนที่เรากำลังดูแลอยู่ที่แลบ ลูเมียนนี่น่าจะเป็นสิ่งที่เอาไว้เรียก monster อะไรพวกนี้ เราจะเรียกว่าตัวลูเมียนแน่เลย
ใช่แล้ว
ซึ่งเขายังไม่ได้รับการฝึก ฉะนั้น อ๋อ ก็คือเป็นตัว starter แน่เลยพี่ว่า อย่าลืมนะ พ่อของเธออยากจะเห็นเธอตอนนี้ไปหาเขาที่เมือง และก็ระวังสภาพอากาศด้วย โอเค New Objective ไปคุยกับพ่อที่เหมืองแร่ เรียกว่าที่เหมืองหรืออะไรเดี๋ยว dig site มันเหมือนกับ ตรงพื้นที่การขุดเจาะโอ้ตรงนี้หมุนกล้องได้แล้ว
เป็นเหมืองแล้วพี่
การผจญภัยของเขาเกิดจากเด็กที่ลืมเอาร่มออกไปข้างนอกนะครับ แล้วก็ต้องเดินฝ่าฝนออกไป ใครยืนอยู่เนี่ย เฮ้ย ตัวอะไร นายอยู่เหมือนทากหรืออะไรสักอย่าง แก๊สทร็อกชอบฝน จริงๆ พี่ก็เป็นคนชอบบรรยากาศฝนตกนะ แต่ว่าพี่จะคัดจมูก ที่ขุดอยู่ตรงนี้แน่เลย มืด
ใช่แล้ว
ๆนี่ น่ะ เห็นไหมมิติ dig site easy บอกเลยเดินมาไม่ยาก คุณพ่อ ลูกเหลี่ยมมาแล้ว คุณพ่อกำลังคุยกับก้อนหิน <laughs> โหอยู่นี่นี่เองซิลฉันรู้ว่านายได้รับข้อความจาก แม่นายแล้วใช่ไหมล่ะจริงๆนี่คือพ่อเราเองนะ นายต้องไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ตอนแรกพวกเราอยู่กันข้างนอกจากนั้นก็มีกลุ่มก้อนเมฆปรากฏตัวขึ้นจากที่ไหนก็ไม่รู้ จากนั้นฝนก็เทลงมาแบบทันทีทันใดเลยจากนั้นเราก็วิ่งมาเพื่อหาที่หลบฝนอะไรเงี้ย shelter ทีนี้ก็เห็น ข้อความบนแผ่นหินนี้เริ่มจะส่องแสงขึ้นและตัวอักษรมันค่อยๆลอยออกมา จากนั้นมันก็เรียงใหม่ด้วยตัวของมันเอง ฉันรู้มันฟังดูบ้ามากแต่ว่าข้อความนี้มันไม่ตรงกับที่เราเคยบันทึกไว้เมื่อก่อน แผ่นดินไหว ทุกคนตกใจ HIN อ่านว่าเฮนเตยไม่ใช่พูดเล่น ปูมหินกระจายและหนีไปแล้ว หินหนี อย่างสุภาษิตที่ว่า น้ำซ้อหินทุกวันหินจะรำคาญแล้ววิ่งหนีไปเลย ด็อกเตอร์บอกว่าไม่น่าเชื่อ หินนั้นมันไปแล้วใช่หินรำคาญด็อกเตอร์ไงงานวิจัยเหล่านั้น กำลังบินจากไปโอ้โหนี่มันไม่ดีเลยนะเนี่ย เราไม่สามารถแปลข้อความใหม่ได้เศษหินที่ลอยพี่เรียกอะไรเดียเป็นเศษศิลาดีไหม เศษศิลาที่ดูเหมือนจะบินออกไป ตามที่ทางต่างๆฉันคิดว่าต้องมีใครสักคนหรือสักอย่างหนึ่งไม่อยากให้พวกเราอ่านข้อความนั้น
นานี้
ก็คือมีคนบงการไม่อยากให้เราอ่านข้อความ พวกเราจะทำการ ออกไปตามหาชิ้นส่วนทั้งหมดเท่าที่เราจะหาได้เพื่อที่เราสามารถศึกษามันต่อไปได้ แปลกจัง เหมือนฝนจะหยุดแล้วซิล ฉันต้องไปลูเมียนแลบ เพื่อที่จะอัปเดต ข้อมูลพวกนี้ให้คุณแม่เธอลูกควรจะไปพบพวกเรา เมื่อมีโอกาสนะแล้วเจอกัน วิ่งเลยเหรอ ได้เลยครับพ่อผมจะหยิบ pickaxe ตรงนี้แล้วทำตัวเป็น Minecraft <laughs> พูดเล่น ไม่ขุดแล้วขี้เกียจขุดแล้ว อ้าว ไกลอ่ะเมื่อมีโอกาสแล้วคิดซะว่าโอกาสมันจะมีจากไหนมันก็ไม่มีโอกาสออกจากเมืองนี้ถ้าเราไม่เป็นแลบหรือเปล่าคุณพ่อนี่พูดอะไรเนี่ย ถึงแล้วครับนี่คือ Loomian Lab of Rolia ใครคือ สักวันหนึ่งฉันจะต้องออกไปหาลูเมียนให้ได้เลย แต่จะไม่รู้ว่าจะพร้อมเมื่อไหร่นะเพื่อนของฉันบอกว่าฉันไม่ควรกังวลเขาบอกว่าลูเมียนนั้นนิสัยดีใช่เป็นเพื่อนที่ดีได้ พี่อาจจะแปลเละๆเทะๆหน่อยนะแต่ว่าก็จะแปลตามที่เข้าใจฉะนั้นถ้าพี่แปลผิดขออภัยด้วยนะจ๊ะแวบ part แรก เราเดินเข้ามาในแลบเฮ้ซิล ฉันดีใจที่กลับมาได้อย่างปลอดภัยนะหวานใจสวีตี้ เรียกลูกซะน่ารัก ให้แชมป์ เวียดแชมป์ มาได้ถูกเวลามาก ฉันกำลัง บอกแม่เธอเลยว่าเกิดอะไรขึ้นที่ดิกไซ เป็นเวลาหลายเดือนแล้วที่ฉันได้ศึกษา ความลับ ปริศนาจากหินที่คุณเจอในนั้นและ มันเริ่มทำตัวแปลกขึ้น Around the same time that mystery ก็คือหินมันเริ่มแปลกขึ้นเมื่อมีพายุเกิดขึ้น ฉันว่าเธอพูดถูก หลังจากที่ ตัวอักษรมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นในหิน มันก็พังเป็นเศษและมันก็กระจายไปตามลม ฉันไม่มีเวลาพอที่จะแปลอักษรใหม่ที่มันเรียงขึ้นมาได้ก่อนที่มันจะกลายเป็นชิ้นและหายไปคุณบอกฉันว่าก็คือรู้ข้อความก่อนเมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนและข้อความก่อนหน้าที่จะเปลี่ยนมันอ่านว่าอะไรหรือ มันบอกว่ามันแปลยากมาก The Creature Secret Lie Dormant ความลับของสิ่งมีชีวิตกำลังรอวันตื่นขึ้นเหรอ ถ้าเราสามารถได้หินนั้นคืนมาได้ฉันสามารถแปลข้อความนั้นใหม่ได้ทีหนึ่ง หวังว่า จะมีเบาะแสอะไรให้บ้างนะ รู้ไหมว่าบินไปทางไหนไม่ บินไปทุกทิศทางเลยแสดงว่า มันน่าจะเป็นหน้าที่ของเด็กคนนี้สินะที่ต้องไปหาเศษหินให้พวกนายนะ ก็คือ เขาจะต้องไปที่ดาวเทียมก่อนเพื่อจะได้ปล่อยสัญญาณที่แข็งแรงและกว้างไกล ที่จะได้ตรวจสอบหินได้ว่าหินอยู่ตรงไหน พอจะรู้ไหมว่ามีใครรู้จัก สิ่งปลูกสร้างหรือโรงงานที่มีดาวเทียมอยู่บ้าง มันจะมีเหรอ คุณแม่เราใช่ไหม คุณแม่มีดาวเทียมเลย พ่อบอกว่าแล้วนายจะทำยังไงในเมื่อนายจะแบบไปหาเศษหินพร้อมกับต้องนั่งคุมเครื่องไปด้วย นั่นเป็นคำถามที่ดี เดี๋ยวต้องหันมาที่เราแน่ๆเลย ด็อกเตอร์บอกว่าอย่ามองมาที่ฉัน <laughs> ด็อกเตอร์คุณปัดความรับผิดชอบได้เร็วมาก อ๋อ ก็บอกว่าก็ต้องแบบไป field research ไปแบบไปหาข้อมูลอะไรอย่างงี้ตามสถานที่ แล้วฉันก็แก่เกินไปที่ออกผจญภัยด้วย เพื่อหาไอหินหลอนๆนั่น มันบอกว่าไม่ต้องกังวลนะเดลิกฉันมีบางคนที่อยู่ในใจแล้ว โอ้ นั่นไง คุณพ่อเราจะให้เราออกไปตามหาเศษหินแทน แม่บอกว่านั่นมันเยี่ยมเลย ฉันก็เชื่อซิลกับลูเมียนนั่นแหละ โห คือพ่อแม่เราอะอยากให้เราไปผจญภัยนี่คือพี่สรุปให้เลยนะ เพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆ เหมือนสมัยเขายังหนุ่มยังสาวกัน เป็นลูเมียนเทรนเนอร์กันนะเป็นชีวิตของลูเมียนเทรนเนอร์ คุณคิดว่าไงซิลอยากช่วยฉันไหม แม่เสนอให้ โอ้คุณแม่จะให้ starter เราได้เลยคุณแม่ พี่จะข้ามๆมานะมันยาวเหลือเกินแค่อ่านในเรื่องตอนจบนี้ก็จบคลิปหนึ่งได้เลยเนี่ย นี่มันดีมากซิลตามฉันมานี่ฉันจะพาไปหาลูเมียนที่นายชอบ ลูเมียนนะ มันน่าตื่นเต้นลองให้เลือกลูเมียนเป็นตัวแรกของนาย ให้เลือกตัวที่ชอบที่สุด เมื่อเลือกแล้วฉันจะสอนการ battle ให้ เซนิกาเมะ ทุกคนจำซิลได้ไหม มารวมกันตรงนี้อย่าเขินอายรวมกันเยอะๆ starter เยอะจังโว้ยเกมนี้ อ่ะ เฮ้ยน้อง หมาเขียว เฮ้ยมันเหมือนเชียร์ให้เราเลือกหมาเขียวไงไม่รู้เพราะว่าหมาเขียวมันเด่นมันหลับวีโว ธาตุไฟฟ้า
ธาตุไฟดูเหมือนจะดีสุดแล้วล่ะพี่
แวมแบท อันนี้ฟิลไวธาตุพืช แค่รูปพิกเซลมันยังดูดีเลยเนี่ยรูป 3D มันก็ดูดีสุด น้องน้ำแข็งนี่กระต่ายไฟเหรอ
นอน นอนนอน
น้องกระต่ายไฟ น้องกระต่ายไฟบอกว่า มีขนที่นุ่มทำให้อุ่นอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่เราจับมัน ลูเมียนตัวนี้ มีความนิยมเป็นอย่างมาก ในประเทศ ในเขตที่มีความหนาวเย็น
เฮ้ยพี่ซิวต้องฮะพี่ซิวต้องเลือกตัวอื่นแล้ว
เออใช่ไหม
แสงก็น่ารักนะครับ
มีแสงเหรอ
พี่ซิวต้องแบกแนว
เออแสงก็น่ารัก แต่ประเด็นคือโอ้พี่ชอบสีเขียวอ่ะมันนอนเยอะเหมือนพี่เลยขออ่านคำอธิบายก่อนธาตุพืช
โอเค
<laughs> ในระหว่างวัน ฟีวายคือชื่อมันนะ ฟีวายสามารถเจอได้ลอนจิ้งคืออะไรนอนขดเหรอ
พี่
นอนขด อาบแสงอาทิตย์ เพื่อสะสมพลังงาน พอถึงตอน อ๋อ ก็คือเหมือนกับสังเคราะห์แสงแล้ววะ <laughs> พอถึงตอนกลางคืนอย่างไรก็ตาม มันจะปล่อยพลังปล่อยความสามารถได้เต็มที่และสามารถไล่ตามเหยื่อได้ ด้วย explosive energy ล่ะแรงระเบิดมาเลย explosion ฉันเลือกนายฟีวาย เลือกได้ดีมาก อยากตั้งชื่อให้ไหมได้เลย
ชื่อว่าพุทธ
แน่นอน
<laughs>
ไปเลยพุทธ <laughs> พุทธก็เป็นหมาสีเขียวที่ระเบิดตัวเองได้
พุทธพุทธพุทธจะเป็นสัตว์ทุกตัวนะฮะ
ก่อนที่เราจะเริ่มสู้กันฉันอยากอธิบายบางอย่างให้ฟัง ลูเมียนเป็นเหมือนเพื่อน กับเทรนเนอร์ฉะนั้นใน battle เธอและลูเมียนของเธอจะต้องทำงานด้วยกันและต้องมีแผน คือต้องมีแผนในการโจมตีเพื่อกำจัดเป้าหมาย ฉันผ่านลูเมียนป่าเลยมากมายและเทรนเนอร์ที่ได้รับการฝึก ลูเมียน ที่ต้องการจะ battle กับคุณฉะนั้นไม่แปลแล้วกัน ก็คือเหมือนคุณแม่จะสอนให้เรารู้จักมีการ tactic มีการอะไร strategy นี่คือแบบวางแผนการโจมตีหรือกลยุทธ์อะไรต่างๆมากมาย ไปเลยพุทธ <laughs> โกพุทธ ทำไมพุทธมี energy เยอะจัง ก่อนที่เราจะเริ่มเราจะอธิบายการ battle นะ โอเคมา มันจะมี HP เป็นเลือดเป็น health หลอดสีเขียว และมี energy เป็นหลอดสีม่วง ถ้าลูเมียน HP ถึง0จะไม่สามารถสู้ต่อได้ และต้องใช้ตัวอื่นแทนนะ ฉะนั้นเราจะมี option 3 อย่างระหว่างต่อสู้ item ลูเมียนและกดลานลูเมียนได้เป็นตัวลูเมียน ฉะนั้นให้ลองกดโจมตี เมื่อกดโจมตีมันจะมี number EC EC คือ energy cost คือค่าพลังงานที่เราต้องใช้ ฉะนั้นการโจมตีแต่ละครั้งมันจะใช้ energy ในการโจมตีด้วย เห็นไหมเรามี energy 90 ถ้าเราใช้หมดเราก็น่าจะโจมตีไม่ได้ ถ้าเป็นเกมนู้นมันจะใช้ PP ของแต่ละท่า แต่พี่คิดว่าเกมนี้มันใช้ MP ร่วมกันทุกท่า ทีนี้การรอจะช่วยเพิ่ม energy เล็กๆ ส่วนการพักจะช่วยเพิ่ม energy มาก แต่จะลด defense เช่นกัน ฉะนั้นถ้าเกิดเรากดพักผ่อนแล้วมีคนมาตีเราน่าจะเจ็บมากเลยทีเดียว ฉะนั้นเริ่มการต่อสู้ได้มา คือตอนแรกเราจะศึกษาการต่อสู้ คือตัวฝั่งตรงข้ามน่าเป็นตัวธาตุพืช ถ้าเราใช้ธาตุพืชซ้ำน่าจะเบา แต่การโจมตีจะทำให้เกิดการ คือมันไม่มีประเภทอะมันไม่มีไทเลตอะคือแบบไร้ธาตุอะพี่ลองโจมตีด้วยกลีบ หุยเขาเพิ่ม melee defense ไปเลยเกรดดอกไม้ โอ้ลด it not very effective ฉะนั้นพี่ว่าเกมนี้นะ มันใช้ระบบธาตุคล้ายๆกัน คือโจมตีธาตุเดียวกันแล้วจะเบา มันป้องกันจังเลย อ่ะ ฉะนั้นพี่จะลด melee attack มัน หรือพี่ก็จะทำการตะครุบมัน อย่างนี้ มันจะเพิ่มให้ถึกสุดๆไปเลยใช่ไหมโอ้ย ตีไม่เข้า คือคุณแม่เกลียดนะครับ คุณแม่เริ่มมาคุณแม่ก็ใส่ซะเต็มที่เลย เล่นซะถึกสุดๆ ตีไม่เข้าเลย ทำไมคุณแม่เก่งจัง คุณแม่อ่อนให้ลูกหน่อย พุทธจะตายแล้ว ฉะนั้นพี่จะหลับ เรามานอนแข่งกัน ฉะนั้นถ้ามันบังอาจเพิ่มพลังป้องกันตัวเองแล้วก็ โอ้พี่จะทำให้มันลดพลังโจมตีขั้นสูงสุด แล้วแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่ครึ่งชั่วโมงจบ โอ้ แย่แล้วทุกคน ปกติเล่นเกมพวกนี้ First Battle พี่มักจะไม่แพ้นะ แต่ทำไมรอบนี้มันยังไม่พอ มันเพิ่มได้อีก มันเพิ่มไปไหน defense แกจะตั้งเป็นกำแพงไททันได้แล้ว โอ้ย อู้ ติดคริ คุณแม่ คุณแม่ขี้โกงอย่างเลย เอ้ยแต่ waiting มันก็ขึ้นเยอะอยู่นะ Waiting ก็ขึ้นเยอะอยู่ ไม่มี energy งั้นรอสักหน่อยฮะ พุทธจงรอไหมนะ รอความตายของแกที่กำลังจะมาถึง ไม่ เอือคุณแม่ขี้โกงแหละ ปอทำไมแมตช์แรกมันยากจังเลย
ใช้ไฟไงพี่มันชนะธาตุ
<laughs> โอเค เราจะต้องไปยังเชสมาทาวน์นะครับ เพื่อไปหาเบาะแสแรก เพื่อเราจะได้เดินทางไปยังเกลฟอเรส เพื่อไปหาหินที่หายไปชิ้นแรก โอเค ฉะนั้นผมว่าจะติดต่อเราทาง Lumi Watch นั่นเอง ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เพิ่งพัฒนามานะจ๊ะ ถ้าเกิดเจออะไรสักอย่างให้ติดต่อมาในทันทีเลย ได้เลย โอเค คุณแม่ให้ Closet Key Closet Key เอาไว้แต่งตัวเหรอโห ก็คือคุณแม่ให้ไอ้นี่มากุญแจตู้อะไรสักอย่าง ซึ่งพอเราไปเปิดแล้วน่าจะได้ไอเทม คุณแม่บอกว่ามันอยู่หลังแลบ ฉะนั้นพี่จะเดินไปดูข้างหลังแลบดูนะ โอเค ทีนี้จะมีกล่อง2กล่อง เปิดออกมาได้ยาเล็กๆ5อัน กับ ก <laughs> ล่องดิน แล้วก็ได้ Capture Disc อีก5อัน Capture Disc น่าจะเอาไว้จับลูเมียน โอเค นี่เป็น part แรก เฮ้ย นอนยืน2ขาแล้วปอ โอ้โห พานี้กระต่ายกาม